Run.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครน้องชูก้านะฮะซึ่งตัวละครนี้นะผมมีสถานะหนึ่งที่ป่วนมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือสถานะของเล่นนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครโดนสถานะที่เข้าไปนะผมจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะผมแต่ต้องพึ่งดวงนะผมเพราะจะมีโอกาส 5% จากศัตรูที่ตีเรามาติดสถานะนี้ได้นะผมหรือ skill การเคาน์เตอร์นะครับผมซึ่งระยะในการโจมตีเคาน์เตอร์สวนเนี่ยตัวละครนี้ค่อนข้างสั้นมากๆเลยนะผมมีโอกาสที่จะเคาน์เตอร์ติดแต่ไม่สามารถทำ damage โดนศัตรูได้สูงมากๆเลยนะผมแต่ถ้าทำให้ศัตรูกลายเป็นของเล่นได้เนี่ยตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะฮะข้อเสียหลักๆก็คือเป็นสายโล่ที่บางมากๆเลยนะผมถ้าเจอโซโลหรือแชงเนี่ยโอกาสรอดน้อยมากๆนะฮะถ้าเขาตั้งใจจะล็อกหัวเราตั้งใจจะฆ่าเราให้ได้นะผมแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยหลบง่ายมากๆเลยนะผมถ้าเกิดเขามองเห็นเราก่อนนะฮะต้องแอบใช้เนียนๆเอานะผมส่วนเซตเหรียญที่ผมใช้กับตัวละครตัวนี้นะผมก็คือเป็นโคลาซอนชูก้าแล้วก็ฟูจิโทระนะผมก็เป็นเซตเหรียญสายลด damage นะผมเพราะน้องต้องการลด damage เยอะมากๆนะฮะเพราะตัวละครน้องบางนะฮะส่วนปาร์ตี้ที่ผมใช้นะผมก็คือ sup จะอยู่ที่ประมาณ 166.6% นะผมส่วน tag ที่ได้นะฮะก็จะมี Attacker หมวกฟางพาราเมเซียกับตันเนโวแล้วก็เวิร์ดเจนนะผมแล้วก็ที่เหลืออีกนิดหน่อยนะผมมี runner แกไลน์แล้วก็ defender นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กันนิดหนึ่งนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ
あなたたちの仲間なんて知らないよ。
มาอยู่ในเกมแรกนะผมด่านอาราบัสตาสเตทนั่นเองนะผมฝั่งตรงข้ามมีคิงด้วยนะฮะเราน่าจะเสียธงกลางแน่เลยนะผมไม่เป็นไรฮะคาตาเขาน่าจะเอาธงแรกนะผมเราไปเอาธง2ก็ได้นะฮะแล้วก็ระหว่างทางนะผมเดี๋ยวปล่อยคาถาเชิญไปก่อนแล้วกันนะผมเพื่อขัดศัตรูไว้ก่อนนะปล่อยคาถาเชิญนี่ไงโอ้โหแลกกันไปไม่เป็นไรไหมเจ็บเฮ้ยใครโดนไม่เอาธงกลางอะเพื่อนโหอุตส่าห์ขัดไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรโอ้โหคิงเขาเข้าธง2เราเลยนะผมใจเด็ดจริงๆนี่ไงไม่โดนหรอกไม่โดนกดเคาน์เตอร์โอ้โหโดนที่สุดท้ายพอดีเขาล้มพอดีโอ้โห fail เลยเคาน์เตอร์ว้าวเลยนะผมโอ้โดนถีบโดนถีบ ไคโดไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมกันเองน่าจะไหวอยู่ โอเคปล่อยคาถาเชิญไปก่อนครับใส่ตัวละครนั้นไม่โดนใครเอ้ากลายเป็นของเล่นเฉย <laughs> คิง 5% นะผมถ้าเกิดคนที่ตีเราอยู่นะไปเลยไคโดมันตีไม่โดนมันอมตะ นี่ไงแค่นั้นเองก็ไปฝั่งตรงข้ามก็เรียบร้อยแล้วผมกันธงให้ธงกลางได้ไหมโอ้ไม่ได้โซโลมาบุกนะฮะ ต้องกลับไปกันก่อนนี่ไงต่อยตุ๊กตาไปปล่อยตุ๊กตาปล่อยตุ๊กตาแล้วก็เตรียมเคาน์เตอร์อึ๊บเอ้าโหคาตาคนนี้เดินมาทำให้เขาล้มอีกว้าวอีกแล้วนะปล่อยคาถาเชิญเลยแล้วกันนี่ไง ตายเกิดเด้งอะดิโอ้ยแชงมาโหแย่แล้วแย่แล้วให้เล่นกับคาตาไปแล้วกัน แชงน่าจะไม่ทันน่ะเดี๋ยวเขาโดดมาฟันเราน่าจะตายแน่เลยนะผมธงกลางก็ไม่ได้ธงแรกได้อยู่โอเคลูฟี่ดึงนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยชาร์จให้ดึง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  น่าจะทันนะ สวยครับผมธงสองได้ไหมไปธงสองเลยโอ้คาตาคุริกูไปหวันแล้ว ปล่อยคาถาเชิญไปแล้วกันนะผมเพราะว่ายังไงก็ไม่น่าจะโดนนะผมแค่เขา dodge หลบไม่ดึงธงต่อเท่านั้นเองนะผมยังไง dodge หลบมาจริงๆด้วยนะผมโอ้โห ลูฟี่เราจะตายโดนพายุตายเลยถูกฟาดเทียวตายเลยหน่วยขาว dodge โดนหนึ่งทีแล้วก็ตีตีตีหลังแอนเอ้ยสวยจัดเลยหน่วยขาวมาช่วยนะผมเอ้ยโซโลก็มาโอ้มากันเยอะแยะมากันเยอะนี่ไงเอ้ยโอ้เผลอเปลี่ยนสีโอ้โหเคาน์เตอร์ว้าวอีกเขาไปตีตัวโน้นเฮ้ยโอเด้งก็มาอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวรอเขาดึงนะผมน่าจะไม่ทันปล่อยคาถาเชิญไปนี่กระเด็นไป 23,000 อย่างแรงนะผมเราติดบูทนะฮะเขาตีเราแน่ครับเตรียม dodge เตรียม dodge ลงมาหนึ่งทีแล้วก็ตีสวนเข้าไปข้างหลังนะผมหลังแตกไปเลยนะฮะดึงธงคืนนะผมเสียเปรียบจะจัดตอนนี้ฮะรีบๆครับรีบๆรีบๆรีบธงกลางธงกลางสวยครับผมได้ความได้เปรียบกลับคืนมาแล้วนะผมฝั่งตรงข้ามเขาเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้เขาตายกันหลายตัวมากนะฮะก็เลยได้เปรียบเลยนะผมเราเนี่ย รอพายุออกมาก่อนนะผมแล้วฝั่งตรงข้ามมาแล้วเราค่อยปล่อย skill ท่าหนึ่งไปนะฮะเขาน่าจะ dodge หลบพายุเอานะผมน่าจะใช่นะ มีคน dodge นั่นไงบิ๊กมัม dodge หลบพายุแล้วก็ปล่อยอัญเชิญไปดิครับผมบัง โดนเต็มๆเจ็บอยู่มาตีมามาตีมาตีสินี่แหละขอเคาน์เตอร์ติดเน้นๆหน่อยหน้าแหกไปดิครับผมบิ๊กมัมโอ้ยแชงแชงแชงอันตรายอันตรายอุ้ยหน่วยขาวรอ skill หนึ่งฮะ dodge แล้วครับ dodge แล้วนี่เห็นชัดๆเลยแตกไปสิครับผมโอ้แชงเขาตีกับโซโลเฉยเลย ไม่มาอยู่กับเราอะดีแล้วฮะ เราคอยเป็นสาย support แล้วนะผมรอ skill มาแล้วค่อยเล่นนะผมยืนชาร์จธงไปก่อนนะฮะ น่าจะจบนะเนี่ยเขาน่าจะดึงไม่ทันนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
ファミリーの命令には従うこと。あなたたちの仲間なんて知らないよ。
มาอยู่กันกับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมด่านเกาะมนุษย์เงือกนะฮะฝั่งตรงข้ามมีบิ๊กมัมอีกแล้วนะผมฝั่งเรามีไคโดตั้ง2ตัวโอ้โล่3เลยนะผมแล้วก็เปรอส1นะฮะจะไหวไหมเนี่ยไม่เป็นไรฮะเอาทำเต็มที่ให้ผมสุดความสามารถผมดึงธง2ไปก่อนเลยฮะ ให้ไคโดเขาชาร์จธงไปกันนะผม โอเคมาชาร์จธงมาเพื่อนมาเดี๋ยวผมลงไปเล่น support ข้างล่างแล้วกันนะผมเตรียมคาถาอัญเชิญไหมครับผมโดนไหมต้องโดนบ้างแหละสักตัวโดนอุซบนะฮะแต่อุซบมันโดนแช่แข็งในไม่กระเด็นนะผมตั้งเคาน์เตอร์รอเลยนี่ไงเป็นของเล่นไปซับบิ๊กมัมโอ้โหเดี๋ยวตัวกระเปียกเดียวโดดดึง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 อยู่นะผม นี่ไงตีตีอย่ามาตกเฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วชิบเป่งละโอ้โห skill หนึ่งเรากลับมาแล้วนะผมถอยมาปล่อยอัญเชิญไปอีกทีนึงโอ้โหตายก่อนนะผมดึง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 มันมีวิ่งนะฮะเราทำหน้าที่โอ้ย ไอ้อุซบดึงครับดึงเพื่อนดึงได้ไหมอ่ะอีกนิดเดียวเองโห อุ้ยตัวขี้มูกมาสวยครับได้ธงคืนแล้วเรามีธงมีโล่ตั้ง3ตัวนะผมน่าจะดีอยู่นะ เคาน์เตอร์ไม่มาเคาน์เตอร์ไม่มาสักทีโอ้โหนัวจะจัดคามุซาริ โดนเต็มๆเลยครับผมโชคดีเขาไม่ได้เก็บ stack มาผมกดเคาน์เตอร์รอนี่เรียบร้อยโรเจอร์อ้าว อ๋อถ้า2โรเจอร์เขากันสถานะนะฮะมันน่าจะยังไม่หมดอุ้ยโอ้โหโคตรแรงมาจากไหนครับเนี่ยได้เพื่อนกันเชิญไปเลยละกันชนบ้างแตกสิครับผมได้เลือดกลับมาเต็มเลยนะฮะเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงโอ้ยโรเจอร์อย่ามาขัดได้ไหม ไปไหนละเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโซโลโซโลเราไม่เล่นละเราถอยดีกว่าโอ้โหมันเดือดเกินเอ้ยโอ้โหไม่ปล่อยโอกาสให้เราหนีเลยนะฮะโซโลตัวนี้นะผมมาติด boost แล้วได้เอ้ยโอ้โหแรงอยู่นะเนี่ย ขนาดติด boost นะเนี่ย อ้าวเคาน์เตอร์รอแล้วกันนะไม่ทันนี่ไงสวยสิครับผมอ้าวกลายเป็นของเล่นหนึ่งคนด้วยนะผมอีกคนนึงตายนะอ้าวโรเจอร์โรเจอร์เหรอ อ้าวมาเล่นเกมวิ่งหนีกันดีกว่าวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งสิวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> นี่ไงหนีไปไม่รอดหรอก <laughs> ไม่มีดอทอ่ะดิ เฮ้ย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  โซโลเนียนดึงธงเฉยเลยหยุดเดี๋ยวนี้โอ้โหมาอีกแล้วโซโลกี่ตัวครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโดนดึงธงเลยนะผมกดเคาน์เตอร์รอเลยแล้วกันนะฮะไม่ได้ไม่น่าทันไม่น่าทันเอ้ยเอ้ยติดอยู่ติดอยู่โอกาส 50% นะผมแต่ก็ยังติดอยู่นะผมคาถาเชิญไหมฮะโหโซโลมันเยอะจังเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยแตกสิครับผมเยอะเกินโซโล เอากลับมาใหม่นะผมไม่รู้จะทันหรือเปล่านะแต่โซโลฝั่งตรงข้ามเขา low มากๆนะผมแต่เราเนี่ยไม่มีสายวิ่งเลยสักคนนะผม โคตรลำบากอ่ะรีบไปด่วนๆเลยฮะแต่เขา low อยู่ได้อยู่มั้งรีบเก็บของครับผมอย่างมาโตะก็มา อันเชิญไปก่อนนะผมโดนไหมไม่โดนโอเคกดเคาน์เตอร์รอนี่ไงแตกสิครับผมโซโลโอ้ไม่นะไม่ทันแน่เลยผมไม่ทันแล้วฮะน่าจะแพ้ไปนะผม ก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน